วิ่งมาราธอนค่ะทุกคน
นี่ฮะตอนลงครับเป็นอย่างนี้ โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง YouTube ทุกคนนะครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูดปัง Channel อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจะเดินทางไปณวัดเขาดีสลักจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผม ก็คือหาเรื่องออกนั่นเอง <laughs> เพราะช่วงนี้เซียนทริปครับไม่ค่อยได้ออกเลยเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะครับกำลังระบาดหนักนะครับผม ก็เลยจะไปไหนแต่ละทีเราก็ต้องระแวดระวังกันเป็นธรรมดานะครับผม นะก็ฝากยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผม ก็จะมีคลิปใหม่ๆลงให้ดูเรื่อยๆแต่อาจจะช้าหน่อยนะครับช่วงนี้ออกไปไหนมาไหนลำบากนะครับ เพราะว่า โรคโควิดมันร้ายแรงนะครับตอนนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็รักษาตัวอยู่กับบ้านดีๆนะครับผม ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรออกไปไหนไกลๆนะครับ ถ้า ออกไปก็ ระแวดระวังตัวเองนะครับดูแลตัวเอง โอเค ก็ ถึงยังวะเนี่ย ก็ถึงแล้วนะครับ ผมบอกอะไรนิดนึงนะผมขอนิดนึง เนี่ย ปกติแล้วอ่ะจอดข้างล่างนี่ก็ได้จะมีบันไดเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ แต่ ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่จอดข้างล่างกันหรอกเพราะว่ามันต้องเดินอีกไกล แต่เราพามาเข้าทางนี้เพราะว่า รถนำรถขึ้นได้นะครับ มาเข้าซอยตรงนี้ซอยข้างวัดนี่ เนี่ยฮะ นี่จะมีซอยข้างรั้ววัดนะครับผม ขับขึ้นไปถึงตัวรอยพระพุทธบาทได้เลยนะครับก็จะสะดวกกว่า นี่ฮะ นี่ก็ประมาณ 1,950 เมตรนะครับหรือว่าเกือบๆ2 กิโลนั่นแหละ ว่า ถึงแล้วบอกแล้วเป็นคลิปที่ไม่ยาวนะครับ แล้วก็เป็นทริปที่สั้นๆแต่ก็ สนุกอยู่นะลองมาดูว่างๆนะครับ ช่วงโควิดนี้ไปไหนไกลไม่ได้ก็หาทริปใกล้ๆเอานะครับผม ยังดีกว่าเก็บกดอยู่บ้านนะครับก็ออกมานิดๆหน่อยๆได้อยู่นะก็ ระแวดระวังตัวเองนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นไม่ได้น่ากลัว ทางขึ้นก็โอเค ออกมาชมนกชมไม้นะครับผมหาพระไหว้ไหว้พงไหว้พระเอานะ อยู่บ้านเบื่อนะครับผม <laughs> ถ้าให้เทียบกับ CB ที่เคยมานะผมว่าคันนี้ขึ้นดี เพราะหรือว่าเนื่องจากเป็น2สูบนะน่าจะอัตราแรงอัดเยอะกว่า4สูบ เพราะก็รู้ๆกันอยู่ว่า4สูบอะมันได้กำลังปลายเนอะอย่างที่เข้าใจกัน แต่พวก2สูบ torque มันจะหนักใช่ไหมแล้วยิ่งรถ Versys เนี่ยเป็น touring ด้วยก็น่าจะ torque แรงกว่า4สูบอยู่แล้ว ในความคิดผมนะแต่อย่างอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ได้กูรูเรื่องรถขนาดนั้นนะครับผม โอ้ยทาง เฮ้ย เฮ้ยลิง มัวแต่มองลิงนะกูนู่นน่ะ ไปกล่องกับสายไฟ <laughs> โอเคถึงแล้วครับปิดหรือเปล่านะปิดไหมปิดไหม ปิดหรือเปล่า ปิดไหมเอ่ยปิดไหมเอ่ยไม่ปิด เนี่ยปิดเวลา 19 นาฬิกานะครับผม มีคนมาอยู่นะ ถึงแล้วครับ เขาว่า ฮะ ถึงใหญ่กว่าบอก แป๊บนึงครับคุณผู้ชม ไม่ทันละเดี๋ยวแล้ว <laughs> เอ้ากำลังบำรุงนี่ ว่ายได้ป่ะน่าจะว่ายได้แหละ นี่ก็ได้ <laughs> นี่ผมวนทำอะไรเนี่ยสนุกสนานเชียว โอเคถึงแล้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่
หมุนหมุน
ตอนนี้มาน่าจะมาช่วยเขามุงหลังคาครับผมวันนี้
อืม
รับจ็อบมาช่วยหลวงพี่มุงหลังคานะครับกำลังปรับปรุงกันนะฮะผม
อืม
โอเค
ไม่ลงเลยนะ
ไป ก็จะเงียบๆหน่อยนะช่วงนี้โควิดนะฮะต้องเข้าใจ
อืม
แล้วก็ต้องเข้าใจด้วยว่าช่องผมทำไมถึงไม่ลงคลิปนะ นี่ถ้ามาจากข้างล่างเนี่ย เขาจะขึ้นบันไดนี้
เราจะขึ้นมาถึง
จะมาจากทางนี้นะครับ
อืม แต่ก็จะเดินขึ้นไกลหน่อย
เดินขึ้นไกลหน่อย
แต่ เราขับรถมาสะดวกกว่า
อ๋อว่ายได้เขาแค่
ให้เขาปรับปรุง
ปรับปรุงหลังคาสีอะไรแบบนั้นนะครับแต่ก็ยังว่ายได้อยู่
หน่อยๆ ทาสี อือฮึ
ไปลามาว่ายต้องตีระฆังก่อน <laughs> อากาศดีนะครับใครว่างก็ลองมาดูนะ
ก็
ลองก่อนเลย ลั่น
ตีครั้งเดียวใช่ไหม
อันเดียว ถนัดมือ โอ้ตีอย่างกับลูกแมวร้องเว้ยไม่ไอ้เขาไม่ดีแล้ว ตัดออก ไป
ไม่เอาไม่ตัด
ตัดออก ช็อตเมื่อกี้ทุกคนไม่ต้องสนใจ เนี่ยบรรยากาศดี โอเคไหมเนี่ยข้างหลังผมกำลังปรับปรุงอยู่
อืม อืม
แต่ก็ได้อยู่แหละก็ไว้ได้
แต่คือเราจะมาไหว้ไง
จะมาว่า
อืม ได้แหละ
ไว้ได้
อืม
สวยถ้ามาวันที่เขาไม่ได้ปรับปรุงแบบอยากจะขึ้นรูปไปดูด้วยกันตอนที่ไม่ได้ปรับปรุงมันจะสวยแบบไหนโอเคนะ
อืม
เดี๋ยวขึ้นแปะไว้ปึ้งปึ้งตรงนี้ตรงไหนก็ได้ดูเอา มา
อ้าวมีอะไร
<laughs> กิ้งกิ้ง
เดินเข้ามี
เนี่ย อากาศดีมากครับทุกคน ไม่มีคน พาไปดูวิวข้างนอกกันดีกว่า <laughs> แดดก็จะแรงๆหน่อย
จ้าเด็ด
<laughs> ไม่เป็นไรวันนี้ เตรียมพร้อมแขนยาวไม่เหมือนทริปสังขะหรอก แขนกุดอะพร้อมแทบตาย
ครั้งนี้เราโผ
นี่ ทุกคน นี่เป็นบริเวณ
อันนี้ก็คือเหมือนเขากำลังจะแบบซ่อมแซมใหม่อะไรเงี้ย
กำลัง
ใช่ไหม
เรียกอะไรนะ
ปรับปรุงบูรณะ
บูรณะกำลังทำให้
เออให้แบบ
ซ่อมแซม เดี๋ยวผมจะแปะภาพตอนที่ยังไม่บำรุงให้ดูว่าสวยไหมโอเคนะ
ใช่
เดี๋ยวจะแปะภาพให้ดูตอนที่แบบไม่มีนั่งร้านเหล็กอ่ะ
อืม
สวย วันนี้มาทำคลิปแสงเป็นใจโอเคผมแพนวิวทิวทัศน์ให้ดู นะ อันนี้เป็นวิวทิวทัศน์รอบๆ
อันนี้คือนั่งร้านตรงนี้ อืม
เป็นไง สวยนะ
อืม
คนไม่รู้นี่ก็จะไม่รู้นะว่ามีจุดนี้อยู่นะครับณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่ ท้าแดดหน่อยเนี่ยร้อน
อืม
นี่แล้วเริ่มร้อนแล้วป่ะเดี๋ยวพาเดินขึ้นเขาดีกว่า
ไม่รู้
ก็ไหว้พระเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนกันว่ามีอะไร ตอนนั้นเคยขึ้นอยู่เป็นอะไรวะ อะไรนะ JD เก่าวะ
เออ
เป็น JD เก่าเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวไปเอาเสบียงก่อนเอาน้ำขึ้นไปด้วย ร่มด้วย <laughs> เตรียมมาแล้ว นี่รอบนี้แขนยาวเป็นไงพร้อม
ตอนนี้เตรียมพร้อมค่ะ แต่ส่วนมากคนอื่นเขาจะไม่เดินขึ้นไปนะ
ส่วนใหญ่ก็
อืม
ทุกคนที่มาก็มักจะไม่ค่อยเดินขึ้นไปครับเพราะว่ามัน
เขาจะบอกว่ามันไกล
ไกล
อืม
เหนื่อยแล้วก็ร้อน
อืม
เพราะข้างบนอ่ะจุดชมวิวจะสวยกว่านี้อยู่ผมพาขึ้นไป
เออ
ป่ะ ก็ถ้าหาก ถ้าใครอยากให้รีวิวอันนี้ ปิ๊บใหม่มาละปิ๊บใหม่เพิ่งติดใครอยากให้รีวิวคอมเมนต์มาเลย ตอนนี้พาเดินขึ้นเขาก่อน
อืม
ไม่รู้กี่ขั้นก็ไม่รู้
มีปะตรงเนี้ย
ไม่มีบอก เพราะตอนนั้นเดินขึ้นก็ได้เหงื่อ
<chuckles>
ได้เหงื่อกับได้เมื่อยครับผม
เหนื่อย
เนี่ยนี่
อืม
ปรับเข้าไป
มักก็ให้นะคะ อันนี้คือแค่ขั้นแรกนะคะอันไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่านี่ถึงแล้วนะ
ใคร
ไม่ใช่นะ
นี่มันเป็นแค่
อืมแค่ทางขึ้นเออ
ครึ่งแรก ทางขึ้นเล็กๆน้อยๆใครอยากนับขั้นในใจก็ลองนับดูนะครับ
เออแต่ก็ยังไม่ถึง อืม
ถ้านับถึงได้กี่ขั้นแค่นั้นนะครับรางวัลต่อไป งวดต่อไปนะครับผม
<chuckles> อืม
บอกผมด้วย
อืม <chuckles>
ตอนนี้อากาศก็ น่าจะ80หรือมั้ง80องศาน้ำเดือดอ่ะ
<chuckles> อืม
เนี่ยทางเดินผมเนี่ยเอาเบคอนมาวางหมูสุกกินได้บอกให้
เหมือนอยู่ อืม เนี่ย
นี่ครับทุกคน
อืม
let's go มา
<chuckles> เราก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ
นี่คุณมีร่มโอ้โหมีพลาดแล้วบอกให้
<chuckles>
ไม่เหมือนสะพานมอญนะบอกให้ใส่แขนกุดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ร้อนแทบตาย
เออ
นี่มีร่มแล้วแขนยาวไม่กลัว โอ้ยเหนื่อย
ยังไม่ถึง50ขั้นนะเหนื่อยละ
ขึ้นไป10 กว่าขั้นมันเหนื่อยแล้ว บ้า ไปต่อ acting ทำเป็นเหมือนกันนะครับผมไม่เหนื่อยหรอก
อืม
เฉยๆนะ เฮ้ย
ไม่เหนื่อยเลย
ปกติ
อืม ไม่ถึง
โอเคครับ เมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เนื่องจากใส่แบต GoPro ผิดทางดึงไม่ออก <laughs> ถึงแล้วครับผมเดินขึ้นมาถึงแล้ว นี่ ถึงแล้วถึงแล้ว กราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุนะครับ นี่เลย นี่
อ้าว มหาลัยฉัน
เออ
<laughs>
<laughs>
ไปไปมามาเจอมหาลัยตัวเอง
นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปไหว้พระธาตุก่อนนะครับเพราะว่ามีจุดชมวิวอยู่ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวพาไปตรงนี้โอเค แต่เราขึ้นมาจากตรงนี้ไปแล้วเราจะไป ตรงนี้
อืม
โอเค <laughs> อากาศดีอยู่แหละถ้าเข้าร่มไม้อะถ้าอยู่ตรงแดดก็ร้อนหน่อย
อืม เรื่องไหนมันเจ็บ
อยากไป adventure หน่อยวันนี้
อืม
เดินขึ้นเขากันเนี่ยเข้าป่า
เดินเข้าป่าให้มันอยู่ตรงร่มจริง
นี่ ขึ้นมาถึงแล้ว นี่เป็นเจดีย์เก่านะครับ ก็ถ้าหากใครมาก็ อย่าลืมเดินขึ้นมาไหว้แกด้วยนะครับ ก็ หลายๆคนมาอาจจะไม่เดินขึ้นมาแต่คือจะบอกได้คำเดียวว่าคุณอาจจะพลาดก็ได้นะครับผม นี่สวยงาม ก็เหนื่อยนิดๆแต่ขึ้นมาก็คุ้มนะ สุดท้ายแล้วที่ผมจะไป เป็นจุดชมวิวนะ นี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าเข้าป่าเข้าดงนะฮะว้าว อุ๊ย ข้างบนเลย แต่ชื้นๆนะพื้นชื้นๆ
มันลื่น
โอ้แมลงแมลง เนี่ย ทางขึ้นก็ชันๆด้วย
อืม
มาขึ้นผิดทางหมดเนี่ยทุกทีเราไปขึ้นทางนู้นเนี่ย
ไม่ ไม่เดินขึ้นทางนี้แหละแล้วเดินมานู่นไง
ขึ้นทางนี้
เออ
มาครับทุกคน ปึ๊บอย่าตามมาขึ้นขอบขอบขอบ
ถ้าใครรองเท้ารีบก็คือตีลังกาลงนะครับ
นี่ขึ้นมุมนี้มุมนี้ ขึ้นได้ ก็โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้หยุดงาน1วันไปไหนดีกับช่องปูดปั้ง ChannelTH ก็จะขอ จากลาไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ช่องปูดปั้งด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนกดติดตามกดกระดิ่งและรอรับชมคลิปใหม่ๆได้เลยนะครับสวัสดีครับ ร้อนแล้วกลับบ้านด้วยครับผม <laughs>